เราได้ช่วยกันกระตุ้น ช่วยกันติดตามในเรื่องของการลดขยะต้นทาง ซึ่งจากข้อมูลที่ผมที่เจ้าหน้าที่รายงานผมจะเห็นได้ว่ามันเมื่อก่อนของเราอยู่สี่ห้าพันนะครับ พอมาถึงเดือนนี้เนี่ยหลังสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสาม สามพันกว่าแสดงว่าลดลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องโดยเฉพาะ ฝ่าย พื้นที่แหละ นะครับที่ท่านได้กระตุ้นชี้แจงทำความเข้าใจอะไรต่างๆกับพี่น้องพวกท่านรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ นำเรียนในที่ประชุมตรงนี้ได้รับข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับผมเชิญครับณรงค์ฤทธิ์ครับ
ขอบขอบคุณพ่อนายกนะครับ แล้วก็เรียน ท่านประธานนะครับ แล้วก็สมาชิก อบตทุกท่านนะครับ ครับผมก็ผมก็ดำเนินการนำร่องนะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะเห็นว่าผมนำร่องเรื่องการบริหารจัดการขยะไปในระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมจะขอรายงานนะครับ รายงานผมจะขอรายงานการดำเนินการเรื่องการจัดการขยะนะครับ นำดำเนินการไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ของเดือนมิถุนายนนะครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบเมื่อเดือนมิถุนา ปีหกสามแล้วก็เดือนมิถุนาปีหกสี่ของเรานะครับ เมื่อปีหกสามนะครับ เดือนมิถุนาเราเก็บขยะนะครับ ปริมาณขยะอยู่ที่สามสิบห้าตันนะครับ นะแล้วเดือนมิถุนาของปีนี้นะครับ อยู่ที่สิบห้าตัน นะครับ ถือว่าลดลงเยอะไหมครับ <laughs> นะครับ แต่
ครึ่งต่อครึ่ง
ครับครึ่งต่อครึ่งก็ถือว่า ถือว่าเราเดินมาถูกทางนะครับ แต่ทีนี้หลังจากนี้ไปนะครับ หลังจากนี้ไปผมก็จะดำเนินการ แบบนี้อีกต่อเนื่องนะครับ ก็คือ ก็จะมีแผนจะมีแผนออกดำเนินการนะครับ ก็จะมีแผนอยู่ แผนที่หนึ่งก็คือจะออกให้ให้ความรู้กับ เขาเรียกว่าครูกอนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ที่ซึ่งขอขอรายชื่อคณะกรรมการมาทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตั้งคณะกรรมการอยู่นะครับ อันที่สองก็คือจะออกสำรวจนะครับ สำรวจทุกทุกเดือน จะมีการออกสำรวจขยะทุกเดือน แล้วก็ ในการสำรวจนี้ก็จะไปให้คำชี้แนะนะครับ ให้ความรู้แก่หมู่บ้านที่มีปัญหานะครับ แล้วผมจะขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน แล้วก็ขอความร่วมมือพ่อ สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คือในการที่ผมออกไปเนี่ย ผมจะสิ่งหนึ่งสิ่งใหม่ที่ประชาชนให้ความสำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าท่านตอบรับมาดีก็คือเรื่องเรื่องการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอ พอพ่อสังเกตไหมครับว่าเวลาเราดำเนินการอะไรเนี่ย เวลาเรามีการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเนี่ยรู้สึกว่าท่านจะ เหมือนเหมือนเราถูกให้ความสำคัญนะครับ ผมเลยมองเห็นว่าเวลาเราบันทึกวิดีโอให้เขาเจ้าปุ๊บเนี่ย เวลาเราหาพื้นที่พื้นที่หนึ่งนำเสนอให้เขาเจ้าเขาเจ้าจะให้ความร่วมมือกับเรา เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง นะครับ ก็เลยเป็นการมัดตัวของท่านมัดมัดความร่วมมือของท่านอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการขอความร่วมมือท่านนะครับ ก็คือก่อนแต่ก่อนอื่นผมก็ในการที่ผมจะดำเนินการแบบนี้เนี่ยในขั้นตอนนี้ผมจะขอขอท่านก่อนนะครับขอประชาชนก่อน นะครับขอบันทึกภาพแล้วก็ขอนำเสนอ หลังจากนี้ไปผมจะนำเสนอ ลงลงเพจนะครับก็จะเป็นเพจอบตแล้วก็ตอนนี้ผมสร้างเพจเพิ่มขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนะครับก็คือเพื่อจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนนะครับผมมีวัตถุประสงค์ ที่ชัดเจนอยู่เดี๋ยววันประชุมนะครับวันลงประชุมครูกอเรื่องขยะเนี่ยผมจะเล่าถึงวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะขอขอความร่วมมือนะครับเรื่องการรณรงค์ขยะรายทางจะมีกิจกรรมกิจกรรมสำคัญนะครับเรื่องขยะรายทาง แต่นี้หลังจากที่ดำเนินการทำแผนเสร็จนะครับก็จะ ขอสำรวจเรื่องขยะรายทางกับทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็เราจะเขียนแผนแล้วก็ดำเนินกิจกรรม รณรงค์กำจัดขยะรายทางนะครับวัตถุประสงค์ของการกำจัดขยะรายทางก็คือหนึ่งนะครับ ลดลดปัญหาลดปัญหาเรื่องขยะที่มันทำให้ ทิวทัศน์แล้วก็ทำให้พื้นที่ของเราดูดูไม่สะอาดในพื้นที่รอบบ้านหรือทางเข้าหมู่บ้านนะครับอันที่สองก็คือเมื่อเราเมื่อเรากำจัดแล้วเราก็จะจะทำป้ายเป็นข้อห้ามทำเป็นข้อห้ามแล้วก็ที่สาม เราจะ มีเขตพื้นที่รับผิดชอบที่ชัดเจนในพื้นที่ที่เสี่ยงกับการเกิดขยะรายทาง นะครับ ก็จะประมาณนี้หลังจากหลังจากนั้นผมก็จะเก็บรวบรวมปัญหาแล้วก็จะรายงานสภาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องการดำเนินการ บริหารจัดการขยะนะครับก็รบกวนพ่อผู้นำแล้วก็รบกวนท่านสมาชิกท่านนะครับก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการบริหารจัดการขยะ นะครับ ผมจะ ลงให้ถึงทุกหลังคาเรือน <laughs> จะดำเนินการให้ถึงทุกหลังคาเรือนเราจะไม่ทำงานอยู่อยู่ที่อบตนะครับหลังจากนี้ไปพอโครงการผมเสร็จผมจะทำงานอยู่ที่